สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น,ออนอ้องมอดสุภผู้สุคนอีกเติมเซนเก่าเซนเคยเนาะก่าพบพ่อกันอีกเซนเก่าเซนเคยเนาะพี่น้องกับข้าพเจา้าดำวบาวล้ากะาเมื่อนี้เนาะเอากะเดินทางออกจากเพื่อนมาต่างแต่เศร้าพี่นอ้องเพื่อจีวสิผ้าบรรดาพ่อแม่พี่น้องไปบ่งงัวเนาะงัวโตวชีวาเท่าเด้เงินจากย t u b e แลวกะมาซื้อปะไว้ตอนนั้นสามโตนะพี่น้องเนาะ กาเลว่าสิภาพ่าปัญดาพ่อแม่พี่น้องหันไปเบิ้งว่าตอนนี้นี่งวที่ว่าเขาซื่อมาหันเด็กจกโตแล้วนะพี่น้องเนาะกะระวังทางที่ว่าเขามานะกะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะบางคนกะนน่งฝีงไฟบางคนกัน,านาัง่ง,นกนานางกินเขา่าบางคนกะเห็ดไข่แผ่นเนาะพี่น้องเนาะกันแล้วแต่อาหนาเวียของไผร่เล้า ช่วงนี้ก็เป็น่ําหนาวเนาะส่วนหลายก็คือสินั่งฝีงไฟแล้วก็กินข,ข้าวกินน้ํมกเผือกมกมันไปซั่นเนาะพี่น,อน้องเนาะกะอีพอเพิ่นกะออกมากอ่อนแล้วแหละเนาะเฮากะย่างน้ํก,ก้นเพิ่นกอัดคลิปตัวนี้ตามลังเพิ่นเมื่อเนาะพี่น,อน้องเนาะแล้วก็เฮามาเนาะกเห็นอ่าน้องๆเขาเจ้ามาโลเก็บผักคือจังที่คลิปกอ่อนเฮาไปถ่ายให้เบิ่งน,นั่นแหละเนาะ ู้ไดย้ยากเห็นก็สามารถเข้าไปเบิ่งในคลิปนั้นได้เนาะคลิปเก็บพักกบับบรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้องโอ้คักหลีท้องฟ้านี่เต็มไปด้วยหมอกเต็มไปด้วยนั่นเนาะมื่อนี้นี่่อนข้างจ้าหนาวพี่น้องเนาะมอก่อนข้างจะหน,น,นะน,นาเลยแหละปกติกะแมนทั้งอีพอเนาะพี่น้องเนาะจีวาเพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่นี่นะแต่ว่ามื้อนี้ก็ยากให้พี่น้องได้เห็นน้ากันมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอ่างงัวที่เฮาซื้อไป ตอนตีกายมาฮอตตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วมันสิเป็นจ้งใดกะไปรอถาดติดตามรับ z ้มพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะโอเคไปกันเลยโอเคนะพี่น้องเนะาะกะตอนนี้เข้ากับมาฮอแลวเป็นเทียพอยเนาะอยู่ข้งางหลังมุหล,ลงังงวเข้าเนะาะกะเดี๋ยวชิพ่าไปเบิ้งว่าตอนนี้นี่เข้าได้งัวจะโตแล้วนะพี่น้องเนาะนี่นะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือเป็นงัวของเข้าเนาะงัวน้อยมาหลินนะเข้าพี่น้อง <laughs> หายก็เกิดนะพี่น้องนะตัวนี้เนาะก็พุ่นนะอันที่เห็นอยู่พุ่นก็คือเป็นงัวของพี่น้องเดี๋ยวชิพ้าไปเบิ้ง่าตอนนี้นี่เขาได้จักโตแล้วหลังจากชีวาเมื่อตอนปีกายมหาปีเนานะครบรบหนึ่งปีพอดีปีกายนี่เขาไม่ง่วแม่อยุ่สามโตนะพี่น้องเนาะเป็นงัวแม่เก๋าสองโตแล้วก็ตัวซื้อตัวหนึ่งตัวนางนะพี่น้องเนาะเรล่ามาปีนี้ อ่าเนาะนี่พี่นอ้องได้ลูกน้อยมีมาเติมเนาะนี่ก็คือได้ลูกน้อยตอนนี้เนาะเพิ่มมาอีกสองโตพี่นอ้องเนาะและ้วก็โตแม่มันนี่กำลังกินหญ้ายอยาู่นี่เนาะพี่น้องเนาะและ้วก็มีอยู่พื่นเติมพี่นอ้องอยู่พื่นเติมสองโตตอนนี้ว่วแมนเนาะตัวนี้เป็นงัวของอ้าย นี่เนาะอยู่พี่อีกสองโตพี่น้องกำลังกินหญ้าอยู่นี่เนาะตัวนี้เป็นตัวแม่แม่ของตัวนี้นะแม่ของตัวนี้ตัวนี้นะแล้วก็ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้ยังวุฒท่านได้เกิดนะพี่น้องเนาะแต่ว่า กำลังมานอยู่แต่อันที่เกิดหล,าล่าแหละตอนนี้นะนะนี่คือตอนนี้เนาะงัวของเฮากะได้มาทั้งหมดหาโตเนาะแล้วกะกับตอนนี้กำลังมานอยู่นะนหลังจากจีวาเฮาซื้อ,อ,อตอนปีกายนี่สามโตแล้วกะมาปีนี้ก็คือได้เพิ่มอีกสองโต แม่นี่เนาะกำลังมานกำลังอุ่มทองอยู่ในท้องเห็นไว,ว่าย่ำใด้ีิเกิดนะพี่น้องเนาะ,ะเดี๋ยวชิพภาพพอแม่พี่น้องไปเบิ้งสวนของเฮาเนาะพี่น้องพอดีมาฮอดสวนพอดีเนาะ,ะเดี๋ยวชิพภาพไปเบิ้งพักเบิ้งหมีพี่น้องว่าตอนนี้นี่เป็นหน้าใดละมันงามรือว่าเบ่งงามหน้าใดกะเกียมไปเบิ้งพร้อมกันนะพี่น้องนะโอเคนะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็คือเป็นสวนของเฮาหมอกพี่น้องเนาะกำลังลงบักนานๆเลยหมอกนี่ แล้วก็ตัวนี้นะพี่น้องตัวนี้นี่เป็นกุ้งมังแตงตอนนี้ก็คือเริ่มเขียวเริ่มงามมาแล้วน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็ทางนี้พี่น้องทางนี้นี่ชิเป็นมักเพชรเนาะอ่านี่อันนี้ก็ออกแล้วเนาะนี่อันนี้คือต้นมักเพชรออกแล้วแต่ว่ามันหักยังประทันงามเธอพี่น้องเนานะก็อันนี้ก็คือต้นมักเพชร ชนลายตัวเบะมาเข่ามากัดเนาะพี่น้องเนาะเบะของเศร้าบานที่ว่าเขาเจ้าปล่อยห้ปล่อยห้ามัน่ะหัวเข้ากับเฮ็ดแล้วเนาะหัวนี่กับเฮ็ดแล้วแต่ว่าอ่ามันเขาเห็ดหัวหางเ่รามันหัวกันตัวเบะเป็นหัวกันงัวกันควายเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันก็เลยว่ากันว่าได้แต่ก็ตอนนี้เนาะเป็นพักเนาะเป็นพักการ์ดประกาศอ่าเม่ยังไงกแหละ ักัดเขียวผักัดนั่นนะพี่น้องเนาะและ้วก็ทั้งนั่นก็เป็นพักัดเขียวตัวน,นี้นี่เป็นผักัดหมนุนนะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวน,นี้นะพี่น้องเนาะตัวน,นี้ก็คือเป็นเบียยาแดงเคสที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นยาแดงทั้งหมดเนาะยาแดงหรือว่ายาซูบเหระพี่น้องเนาะนี่ลักษณะของต้นมันก็นกสิเป็นแบบนี้เนะาะทะแล้นี่ข้ามาถ่ายก็คือทึกช่วงที่ว่านำถว่วแล้วมันยังประทันขึ้นเนาะแตวาว ตอนนี้นี่ก็เริ่มขึ้นได้แล้วพี่น้องเนาะนี่ก็เริ่มเห็นมาไหนหนึ่งลนะนเนาะในเขตนี่นี่ค่อนข้างไม่ลายเนาะนี่แต่ว่ามันหักยังบ่ทันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเป็นผักกาดแล้วก็ผักเทียมเนาะโอ้ลายเติบพี่น้องกินบ่มดเนาะผักกาดนี่นี่ทั้งนี้ก็เป็นผักกาดเนาะ ตัวน,นี้กมีผักกาดแล้วกัผักทียมปนกันนะพี่น้องนะตัวน,นี้เป็นผักกาดหมุนนะพี่น้องนะตัวน,นี้เป็นผักกาดหมุนแลวก็มีต้นมักถัก่วอยู่นี่ความจริงมันควรจะขืนห่างนี่แล้วแหละแต่ว่าตัวแบ่มากัดนะพี่น้องนะนี่เหลืองมัดหัวเท่ากับรอบนะพี่น้องนะเพราะมันว่า,นาบานรอบนี่รอบอยู่แต่ว่าหักเป็นหัวกันม้วกันควายเม่คือว่า อแบะมันชิมาเนาะก็คิดว่าห้าสิบ้านก็ชิปล่อยแบะละละลองๆนะก็เลยว่าอันนั้นเนาะนี่ต้นมืดทัวนี่กัดมืดเนาะตัวนี้ก็มันกัดไปละแล้วก็มันปุ้งขึ้นมาเติมซื้อๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นสวนพักอยู่ในสวนของเขาเนาะอ่านี่เรียบตังนี้ก็คือเป็นพักมืดเนาะ มีหลายโพดันเนี่ยกินหลายกับอิ่มนะพี่น้องนะสำหรับพืชสำหรับพักอยู่ในสวนของเฮ้าี่กอะดนโดนเฮ้าอยากง่ามได้กะจิงมาเก็บไปกินสนอพี่น้องนะนี่ตอนนี้เนี่ยวูวพี่น้องหมอกกำลังมาเนาะโอเคนะพี่น้องนะก็ตัวนั้นก็คือเป็นงัวของเฮ้าเนาะว่าวง่ายๆก็คือเป็นสิงที่เฮ้าได้จากการเด y ุ youtube นับตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันนีเนะพี่น้องเนาะคือ เป็นสิง์ที่ว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องให้กับเบ้าดำมาแหละถ้าหากว่าไม่มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ว่าคอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจคอยเบิ่งโฆษณาคอยเบิ่งคลิปเบ้าดำก็คือสิอาบ่ได้งัวจำนวนนี่มากเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจน้าบรรดาพ่อแม่พี่น้องมดสุ้สุคนหลายๆเนาะอาก็ตอนนี้มันก็เริ่มเกิดแม่แพ้ลูกไปแล้วนะพี่น้องนะจากปีกายเนาะที่เฮาซื้อมาคือมี3โตแล้วก็ะ เลี้ยงไปครบปีหนึ่งอีพออีเมร์เขาจะเป็นคนเบิ้งนะกะพอดีกะเท่ากับโชคดีได้ที่ว่าทั้งอีพออีเมร์เขาจะอ่าค้อเย่เมย์วะมาเบิ้งมาแยง,งมันแล้วก็เลี้ยงมันเป็นยังดีขนาดเนาะปีนี้มันก็เลยอ่าให้ผลตอบแทนเข้ามาเป็นลูกงูหันซองโตแล้ว,วลก็ยังอีกตัวหนึ่งี่ว่ามันกําลังมามนู่หขนนะพี่น้องเนาะกับบูว่ายัมเดมันชิเกิด์ตนะนี่แหละนะพี่น้องเนาะชีวิต แบบเรียบ,ยบ,ยบง่าย,ายอยิบานาเฮาเฮ็ดส่วนพักเรียงสั์เฮ็ดหัดเฮ็ด,ดนี่ตามภาษาของคนบาน้านเฮานะก็คือเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งใช่ไในเมืองใหญ่โบได้สัมผัสบบสามารถหาความเรียบง่ายได้แบบนี้เนะพี่น้องนะคือในเมืองใหญ่ก็ดีคนละย่างเนะพี่น้องเมืองใหญ่ก็เป็น เมืองที่ว่าเต็มไปด้วยความสะดวกสบายแต่ว่าอยู่ในเขตบันนอกบันหน้าของเฮาก็คือมีอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มีชีวิตที่เรียบง่ายเนาะดีกันไปคนละอย่างพี่น้องแล้วก็ส่วนพักของเฮาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือเริ่มได้กินละนะละมีพักเทียมมีหัน่นมีน,มน,มนี่มีหลายอย่างเนาะคือมันก็พอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเฮา,าได้นยนึงเนาะถึงว่าสิบ่หลายแต่มันก พอช่วยได้เฮาบ่าจําเป็นต้องไปซื้ออยู่ที่ตลาดเพราะวะ่าอยู่บ้านเฮานี่กัการหารายดอกรายได้กัเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากขนะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเฮ็ดเอาแล้วก็มีคํานึงเนาะที่ทางครูคิวเพิ่นเคยเว้าไว้ว่าอ่บ่มีคําว่า,วา,อา,วาอดตายในหมู่ของคนข,นขนยันเนาะพี่น้องเนาะคือบ่ว่าภัยก็บตามแต่พี่น้องถ้าหาากว่ขยันนี่บ่มีวันสิอดตายเนาะเฮ็ดสิ่งหนึ่งบ่ได้ก็ไปเฮ็ดอีกสิ่งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางรอดของมันเมื่อยู่ที่ว่า เ้าสีเห็ดหรือโบเห็ดเท่านั้นนะพี่น้องนะโอเคมือนีกอ่ะสิโบมีอย่างหลายเนาะเดี๋ยวพบกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี